คลิปนี้จะพามาแก้ไขโบนะคะ ที่ติดกิ๊บมาไม่สวยไม่สุดนะคะ อ่ามาดูกันเลยนะคะ ติดกิ๊บมาตรงแล้วนะ กึ่งกลางของกิ๊บเนี่ยตรงแล้วนะคะ แต่ว่าการหยอดกาวเนี่ยคือยังไม่สุดนะคะ ไม่สุดไม่สวยนะคะ อ่ะดูสิคะ อันนี้คือไม่ได้กดเลยนะ เวลาหยอดกาวปุ๊บนะคะ เราไม่ได้ทำการกดแบบนี้นะคะ เราแค่แปะแบบนี้นะคะทำง่ายๆแปะแบบนี้นะคะ ก็คือต้องมีการกดด้วย เวลาเราหยอดกาวปุ๊บ เราต้องกดให้กาวมันแบนให้มันจับกับริบบิ้นนะคะ แต่ตัวนี้คือไม่ได้กดนะ เห็นไหมว่ากาวมันยังกลมๆอยู่นะคะ กาวยังกลมๆอยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ หยอดกาวนะคะ หยอดให้สุดนะ หยอดให้สุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จับทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็มือก็ลูบนะคะ ลูบแบบนี้นะคะ ต้องใช้มือลูบแบบนี้ทุกตัวนะคะ เป็นการไล่ผ้าแล้วก็กดให้กาวมันแบน กดให้กาวมันแบนนะคะ มันถึงจะจับ มันถึงจะยึดติดกับริบบิ้นได้ดีนะคะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันแน่นแล้วเห็นไหม ทำแค่นี้ง่ายๆนะคะ ทำแค่นี้ง่ายๆนะคะ